อ่ะนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็มาเริ่มเรียนคำกริยากันนะครับ คำกริยารูป ます หรือคำกริยารูปสุภาพนะครับ อันดับแรกเรามาฝึกอ่านออกเสียงกันก่อนครับ 起きます ตื่นนอน 寝ます นอน 働きます ทำงาน 休みます พักผ่อนหยุด 勉強します เรียน 終わります จบเสร็จเลิก 実習します ฝึกงาน 残業します ทำงานล่วงเวลา 休憩します พักเบรก 体操します ทำกายบริหาร 運動します ออกกำลังกาย 行きます ไป 来ます มา 帰ります กลับ 食べます กิน 飲みます ดื่ม 吸います สูบ 見ます ดู 聞きます ฟัง 読みます อ่าน 書きます เขียน 買います ซื้อ 撮ります ถ่าย します ทำ 会います พบ 作ります ผลิต 切ります ตัด 送ります ส่ง あげます ให้ もらいます รับ 貸します ให้ยืม 借ります ขอยืม 返します คืน 教えます สอน 習います เรียน かけます โทร 測ります วัด 使います ใช้ 運びます ขนย้าย あります มีสิ่งไม่มีชีวิต います มีสิ่งมีชีวิต わかります รู้ รับทราบ เข้าใจ 遊びます เล่น 旅行します ท่องเที่ยว 疲れます เหนื่อย 入ります เข้า 出ます ออก 結婚します แต่งงาน 買い物します ซื้อของ 取ります หยิบ 迎えます รับคน